เออ เราก็นึกว่าเป็นอบต
เด็กตัวจริง
มันเดินมาใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
นะ
มันเดินมาใส่มันจอดรถเดินมาใส่เลย
โอ้โห เขานิ่งเขาไม่เอาเรื่องเลยพวกมาเอาแล้วเนี่ย ฟังแล้ว
ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ใส่ไปแล้วนะ
ก็ของชดาเนี่ย
เนี่ยนะ
ดูน้องชดาด้วยนะ เอากันเองเลยของถิ่นบ้านเนี่ย เฮ้ย มอง <laughs> เราก็หลงไปว่าต่อเอาจริงพูดเอาจริงเอาจังเลยอะ
อืม
เห็นขี่เครื่องกลับแล้วเอ๊ะแล้วมาทำอะไรมองแล้วละเดี๋ยวเอาละมึงอะ